สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของ การโคจรนะครับ ดวงดาวโยกย้ายราศีก็คือดาวพระพุธนะครับ มีผลตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ ก็จะมีเรื่องที่ดีและเรื่องที่ร้ายนะครับสำหรับหลายๆราศี นะครับ ประการแรกก็ต้องบอกราศีที่ดีก็คือราศีมิถุนกับราศีกันนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวเป็นเกษตรนะครับ ในการย้ายครั้งนี้นะครับสองราศีนี้ถือว่าเป็นราศีที่ให้คุณก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของท่านนั้นได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือตำแหน่งเกษตรนั่นเองนะครับ แต่ถ้าถามว่ากันกับ มิถุนใครดีกว่ากันนะครับ มิถุนก็ต้องดีกว่าเพราะดาวประจำตัวเองนะครับ เป็นและอยู่ในเรือนตนุนะครับ ส่วนกันก็รองลงมา เพราะเป็นดาวประจำตัวก็จริง แต่อยู่ในภพกัมมะนะครับ ก็เรียกได้ว่าสองราศีนี้ทั้งเรื่องของการงานนะครับ แล้วก็เรื่องของวาสนาประจำตัวเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ราศีอื่นที่ได้รับผลกระทบที่ดีนะครับ ราศีธนูจะได้รับเรื่องความรักนะครับ ราศีนะครับผมต่อมาก็คือราศี มีนนะครับ ก็จะได้รับเรื่องของถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะครับ ที่จะดีขึ้นนะครับ ผมมันก็จะเป็นสเต็ป ค่อยๆพัฒนาค่อยๆขยับขยายกันต่อไปนะครับ อันนี้คือราศีที่มีผลหลักๆนะครับ แต่ว่าราศีที่ต้องระวังนะครับ อันดับแรกก็คือราศีตุลนะครับ เพราะว่าดาวพระพุธอยู่ในราศีที่เก้า หลักโหราศาสตร์เรียกพินทุบาท อันนี้อาจจะต้องระวังเรื่องการเจรจาคดีความ นะครับ รวมถึงเอกสารสัญญาที่จะทำให้มีปัญหา และไม่ได้มีแต่ราศีตุลที่ต้องระวังนะครับ ราศีพิจิก ราศีมังกร แล้วก็ราศีกรกฎนะครับ สามราศีที่กล่าวมาหลังสุดนี้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังจากการ เดินโคจรของดวงดาวพระพุธที่ย้ายราศีครั้งนี้ด้วยนะครับ ส่วนในขณะเดียวกันหลายคนบอกแล้วพระพุธกับพระราหูเจอกันดีหรือร้ายประการใดนะครับ ในภาพกว้างแน่นอนคือคู่ศัตรูนะครับ อาจจะต้องมีการ เกิดอุปสรรคเกิดขึ้นในภาพกว้าง แต่จริงๆแล้วในหลักโหราศาสตร์มีวิธีการดูอีกมากมายนะครับ ว่าดาวพระพุธกับดาวพระราหูนั้นที่มาเจอกันนะครับ ในราศีมิถุนเข้ามาจากเรือนอะไร อันนี้ก็จะเป็นตัวลึกอีกที ถ้ามาจากเรือนที่ดีก็แปลว่าการเจอกันครั้งนี้ก็ไม่ค่อยให้โทษสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาถ้าลึกเข้าไปอีกชั้นก็คือเรื่องของทักษะว่าเกิดวันอะไร ดาวสองดวงนี้เป็นเรื่องอะไรต่อกันเข้าไปอีกนะครับ ก็จะเป็นขั้นลึกอีก แต่อันนี้เราอธิบายให้ทราบพอสังเขปนะครับว่าการโคจร ดาวพระพุธที่ย้ายนะครับ ที่กล่าวมาก็มีผลตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะว่าดาวพระพุธเขาจะอยู่ที่ราศีมิถุนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ให้ความรู้นะครับ เรื่องของดวงดาวด้วย แล้วก็มาพยากรณ์นะครับ พอสังเขปด้วยนะครับ รายละเอียดอื่นๆสามารถติดตามได้ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ